วันนี้เราจะไปบ้านปู่กันนะคะ เตรียมห่อข้าวเพื่อเป็นเสบียงเดินทางค่ะเผื่อมีใครหิวกลางทางนะคะ พร้อมเดินทางค่ะ การได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็เปรียบเสมือนการได้ชาร์จแบตเพิ่มพลังในการที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ เข้าเขตบ้านปู่แล้วค่ะ จะสังเกตได้จากข้างทางนะคะ ก็จะมี ทุ่งนานะคะ รอบๆสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีต้นตาลนะคะ บ้านปู่อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ ประกอบอาชีพทำนานะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปตกปลากันเลยค่ะ
เอาเปลี่ยนต้น
วันนี้เราจะแข่งตกปลากันโดยใช้คันไม้ไผ่นะคะ กำลังเกี่ยวเบ็ดกันเลยค่ะ ป๊าบได้มาแล้ว อะไรในตัวอะไรออกมาเหยื่อที่ใช้เราใช้ขนมปังนะคะ
มันใหญ่จ้า
นะทยาเล็กไป
ขนาดนั้นเลยเหรอ จัดหน้ามืดไม่มีอะไรจะกิน
การตกปลานะคะ ปลาตัวแรกจะเล็กหรือใหญ่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้หมานในครั้งต่อๆไปค่ะ
เก่งว่ะอย่าคุณเอาไม่ไหวสักวันใช่แกเอาปลาดุกมากินสองตัว แล้วมันมีปลาดุกมากิน5 ตัวเนี่ย เยอะเลยอ่ะ หวานให้ไหมล่ะหวานเม็ดไหม
การตกปลาถือเป็นการฝึกสมาธิและความอดทนของเด็กๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ
จะมา
พ่อทำกล้วยหนูตก
เก่ง ได้สักคนหนึ่ง
สำหรับเด็กบางคนก็คิดว่าจะมีปลาตาบอดมากินเปลือกกล้วยนะคะ
ฝีมือล้วนๆ ไอ้อ่างมันยังบอก
อ๋อแล้วมันก็ลงหลายตัวแล้ว
ของ ลงไปอีกลงไปอีก
คอยจับไปด้วยนะ อยู่นิ่งๆสิ
ดึงดึง อุ้ยขาดไปเลย โอ้ยน้องไม่เป็น ปลาอะไรอ่ะ
พอได้แล้ว
อยากตก
เจอกันฝรั่งจะไม่ หมดเลยสองคำเรียบร้อย
มาดูกันค่ะ บางการรอคอยก็ไม่เป็นอย่างที่หวังค่ะ นี่ขนาดปลาบ่อเลี้ยงเองนะคะ ยังเอากินยากขนาดนี้ ให้ตายสิ ว้าตัวแรกของลูกชายนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดโควิดรอบที่2นะคะ เรางดออกเดินตลาดค่ะ ก็เลยมาหาตกปลาเป็นอาหารนะคะ
อนาจารเลยนั่นน่ะ
ไปวัดสัก2ตัวงั้น เกือบไปแล้ว
โอ้ตัวนู้นตัวใหญ่
ได้มาแล้วจิ๋วๆ
ว่าเจ็บด้วย
ต่างคนต่างมีเทคนิคนะคะ เอามาแล้ว ว้าว ลูกชายได้มาอีกหนึ่งตัวแล้ว เอ้า ปล่อยไป แถมเปลือกกล้วยด้วย เหยื่อพิเศษนะคะ ตอนนี้ พลิกแพลงกัน ตัวนี้พอได้ไหม ถ้าตัวเล็กก็ปล่อย ตัวเล็กปล่อยไป
ใครทำอะไร
ก็ดิ้นเลย ไม่ได้ตกทุกวันไม่เข็ดหรอก ส่วนมากเดินตกไปกินที่อะไรเงี้ย มันก็จะมาตกไปทำน้ำยาแกงส้มให้ยายศีล
นางสัมผัสเอาไอ้นั่นไปแล้วแต่เปลือกกล้วย
วะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
นักเดินฝีมือนะ
มันพอกูกินเลยนะสี่
ว้าว ได้อีกแล้ว ยกมาเร็วๆล็อกยกมา
เปลือกกล้วยใน
เอาออกได้ไหม
ชุด
ได้ เนี่ยเป็นไหมปะคุณก็เป็นนะ เป็นอยู่หัวก่อนเลยเหยียบหัวก่อนเลยอันดับแรก
เรามาดูสองคนนี้นะคะ
เปลือกกล้วยของหนูมาแล้ว ตัวนี้ด้วย
ไทย
มัน นี่ไงมีคนกินกล้วยแล้ว
พอไป
น้องเขาตกอีกครั้งเดียว เปิดกล้วยช่วยชีวิต
เราได้ ตามเป้าหมายแล้ว
เออเทไปเลย
พอทำกับข้าวนะคะพรุ่งนี้ทำอาหารไปวัดค่ะ
ไป
รับรางวัลแล้วเด็กๆ
ให้มันเด็ก
โตไวๆนะ
โอ้ ทะลุเลยอ่ะ
อยากให้อาหารนาน
ออกไม่ได้อ่ะ
ปลดปลาก่อนนะคะ
ออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันเหยียบเบ็ด
พอกิน เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเด็กๆค่ะ ที่ได้ช่วยหากับข้าว และจะได้เตรียมอีกส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้กันค่ะ วันนี้เริ่มเย็นแล้ว เราเตรียมตัวกลับบ้านเพื่อไปทำกับข้าวกันค่ะ
ขนาดหนูไม่ได้ตกบ่อยนะเนี่ย
แม่
อันนี้เพิ่งตกรอบที่สอง พ่อได้มา
ตัวแรกได้มาแล้วจิ๋วๆ เอามาแล้ว ว้าว ลูกเสือได้มาอีกหนึ่งตัวแล้ว เอ้า
สุดยอด